สวัสดีจ้ามาพ้อกันแล้วค่ะน้องบัวแซบ...ไทบ้านนะคะมื้อนี้เด้อพี่น้องพากินเนื้อย่างมีเนื้อย่างกับ ปลาหมึกย่างนะคะ เบิ่ง นี่ บางหมักแล้วนะคะแล้วก็ปลาหมึกนะคะ นี่ปลาหมึก ผักเขาก็มีผักกาดขาวผักซีแล้วก็กะหล่ำนะคะ ทางหลังพี่ น้ำจิ้มเขานะคะนี่พี่น้อง น้ำจิ้มเขาต้องเพิ่มพริกกระเทียมมะนาวเนาะ เตรียมมาพร้อมนะคะ พริกลงไป กระเทียม บีบบักนาวแล้วพี่น้อง โอ้ ของเขามีสองเตาด้วยค่ะพี่น้องเปิดเตานี้ก่อนมีย่างกับ จุ่มนะคะ โอ้ นี่ นี่เดือดแล้ว นี่ คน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  มาเด้อพี่น้องมาแซ่บน้ำกันนะคะ วางวางไปเลย อากาศจังซี่ เหมาะกับเนื้อย่างนะพี่น้องเนาะ สาวกเนื้อย่างเนาะ ปลาหมึก ช่วงที่รอเตานั่นห่อปลาหมึกก่อนนะพี่น้องเนาะจุ่มก่อน โอ้ เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง แบบนี้นะคะ อืม อืม อืมแซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บ อารมณ์มันคือชาบูประมาณนั้นนะ อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อืม อย่าง ลองพี่น้องเบิ่ง คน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  อืม สุกบ่น้อสุกแล้ว มาพี่น้องจิ้มเลย อืม มาเด้อพี่น้องมาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะ อย่างมาท่านสุกอยู่ อืมอืม จิ้มเป็นไงล่ะบ้าเนี่ย อืม อืมปลาหมึกนะพี่น้องเพิ่นเพิ่นสะดุ้งเด้อ เพิ่นสดนะคะ อืมยังมาทันสุก ไปกินน้ำชื่นใจหน่อยก่อนพี่น้อง มาต่อ อืม บางพี่น้องเพิ่น อืม สุกละ อืม ติดกระทะแล้วพี่น้อง อ๋อ ขอใส่มือด้วยค่ะ อืม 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 เตาฮ้อนแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง สะดุ้งแล้ว เนื้อพี่น้องนุ่มนุ่ม เบิ่งเบิ่งความฮ้อนของเพิ่น ลองกินเบิ่งคือเพลินเบิ่งดูพี่น้อง อือ อืม นะ ทำไมฮะ แซ่บคักพี่น้อง มา อืม ฮ้อนๆน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ โอ้ฮ้อน อืม อืมปลาหมึกพี่น้อง โอ้ยร้อน บ่ไหวร้อน อืม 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 อืมจับพี่น้อง น้ำชื่นใจก่อนนะคะ อืม แซ่บนัว แซ่บเนาะพี่น้องเนาะกินฮ้อนๆจังซี่เป็นเมนูที่ทุกๆคนหลายคนมักนะคะกับผักสดๆโอ้แซ่บทั้งจุ่มทั้งย่างเนื้อก็สดๆเลยค่ะอร่อยน้ำจิ้มรสชาติดี มื้อนี้ขอบคุณหลายๆมาพ้อกันคลิปหน้าจังใดมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า